อ่า สวัสดีครับอันวันนี้ก็จะมี มี <laughs> จะพูดอะไรวะลืม
จะสีใหม่มา
สีใหม่อะไรล่ะกีตาร์อะไรอ่ะ
ไอเอ็ม ศูนย์สาม แต่ว่ามีสี
หวัดดียังหวัดดียัง
สวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้จะเป็นกีตาร์ เอ็ม ศูนย์ สาม นะครับ ของเข้าแล้วนะครับ แต่ว่าเดิมจากเดิมเนี่ยมันมีสามสี
ใช่แต่อันนี้จะมีสีใหม่เพิ่มเข้ามาอีกสองสี
อ่า ก็ตัวนี้จะโห ผมโคตรชอบเลยแม่งสวยมากๆเลยดูดิ สวยมากเลย นี่ดู all solid นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้แท้ทั้งตัว อันนี้ก็จะเรียกเป็นสี sunburst sun sunburst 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 ครับ สี sunburst นี่ โอ้โห เป็นไง สวยนะโคตรสวยเลย แม่งสวยมากๆเลยอ่ะ สวยจนน่าเกลียดอ่ะ สวยจนน่าเกลียด เออมันสวยจริงๆ เดี๋ยวแต่สั่งมาน้อยด้วยสีเนี้ย
อาสั่งมาลองมาลองดูก่อนเนาะว่าสีจะได้
อ่าอ่ะ
ที่ชอบไหม
สั่งส่วนสี sunburst ตัวเนี้ย อันเนี้ยผมผมจะเก็บไว้เล่นอยู่แล้ว สีเนี้ย เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะ อันเนี้ยจะเป็นสีนี้ อ่ะมานี่เดี๋ยวถือให้
แล้วก็สี
แล้วก็สีนี้ที่มันเข้ามาใหม่ สีเป็นคล้ายๆฟ้าน้ำทะเลอ่ะ
ใช่ แต่ถ้ามองในกล้องมาอาจจะเข้มนิดนึงนะ
โอ้โหเป็นไง อืมเออแต่ตัวจริงมันจะอ่อนหน่อย เอ้ยแต่ก็สีนี้แหละโบ นี่
ใช่
สีนี้แหละ มันมันก็ตามจริงเรานั่นแหละ
ก็ตามจริงแหละ แต่คือบางทีในมุมมุมไงเวลาเราถือหรืออะไรเงี้ยในมุมไง
นี่ มี armrest ปกตินะครับ นี่ มี armrest กันเจ็บให้ปกติ ตัวนี้จะเป็น all solid นะครับ all mahogany ก็คือ เฮ้ยเหนื่อย เป็นอ่า mahogany แท้ทั้งตัวเลย ไม่ใช่เป็นไม้อัดนะครับ นี่
ใช่ เป็นไม้แท้ทั้ง
มี armrest เหมือนกัน ยังมี armrest อยู่เหมือนเดิม fret ก็ยังเป็นกลมมนเหมือนเดิม กันเจ็บ fret กลมมนนะครับ ไม่มีเจ็บไม่มีบาดมือแน่นอนนะฮะ โอ้โห ไม่โม้ดีกว่า เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้โป่งธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหม fret กลมมนอ๋อเห็นแล้วโอเค
อืม
อันนี้จะเป็น fret กลมมนก็คือมันกันเจ็บนะครับ การโดนบาดมือ
มันจะไม่บาดมือ
ถอยไปไกลๆหน่อย ห้องมันแคบ ผมใช้ไมค์หนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงสดๆของมันแล้วกันโหลโหลนี่ไมค์หนึ่งตัวไม่มีตัดแต่งใดๆนะครับ ไมค์เอาสายพันธุ์มันไมค์ในใน Lazada นะครับ ตัวของจีนตัวนี้เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ
เจ็ดร้อยกว่าบาทแปดร้อยตีไปแปดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย
อืม ไม่ต้องอะไม่ต้องของแพงอะตังค์ไม่มีนะครับนี่
มองไกลๆสีเนี้ยจะดูทึบนะ เห็นไหม
ไฟไงไฟมันไม่พอ
อันนี้ไงแต่ว่า
เป็น all solid นะครับ เป็นรุ่นสามเป็นรุ่นที่ขายดีของผมเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ให้ไวนะ เดี๋ยวโบหยิบเดี๋ยวโบหยิบสีเดิมที่เราเคยมีอยู่
สี อ่า โอเค
มาหมุนเวียนนะ
ได้ได้
อันนี้สายเดิมจากโรงงานนะครับ ผมแค่หยิบออกมาแล้วขันคอประมาณนิดนึงนะครับ แล้วก็เล่นเลยตั้งสายไม่ได้ set up ใดๆนะครับ เริ่มจากโรงงาน แล้วคอมันเล็กด้วยนะครับ นี่โหโคตรโม้เลยโบอย่าดังนะ จะเล่น อ่ะโอเค เดี๋ยวให้ฟังเสียงสดมาแล้วกันนะ เอ็ม ศูนย์ สาม เนี่ยมันจะเป็น all solid มะฮอกกานีทุกทุกตัวทุกสียกเว้นสีไม้อ่อนตัวนี้ มันจะเป็นมะฮอกกานีด้านข้างกับด้านหลัง ส่วนด้านหน้าจะเป็นไม้ solid spruce นะครับ ก็คือไม้จริงทั้งหมดเลย ไม่ต้องห่วงเลยครับ เอามะฮอกกานีมันก็จะให้เสียงแบบนุ่มๆหน่อยทุ้มๆหวานๆอย่างนวลๆอย่างเงี้ย มันจะอิ่มๆแบบนี้นะครับ สไตล์มะฮอกกานีนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้ว
สี่สิบเอ็ดนิ้วค่ะ
อ่ะผมเล่นให้ฟังคร่าวๆดีกว่า โคตรดีเลยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ นี่ผมจะบอกให้ เดี๋ยวถ้าใครไม่เชื่อนะเอ้ยไม่เชื่อ แล้วแต่แล้วแต่ถ้าใครฟังแล้วแบบเฮ้ยเสียงมันจะอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยก็ไปลองที่ไหน
สามารถไปลองได้ที่หน้าร้านนะคะ ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะจ๊ะ
อ่า คือเสียงกับงานเฮ้ยในรูปทำไมงานดีจังวะเฮ้ยงานโคตรเนี้ยบเลยอะไรเงี้ยตัวจริงจะเนี้ยบงี้เปล่าวะก็
อ่าใช่ก็คือลูกค้าสามารถไปลองดูสินค้าที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ทำไงทำไง
ที่เซ็นทรัลเวสเกตจ้า
เออ
ชั้นหนึ่งโซนแฟชั่นพลัสค่ะ
ไม่อยากโม้เลยอ่ะ
ชื่อร้านมิวโมสมิวสิกจ้า
อืมสีนี้ผมผมโคตร happy เลยคือผม
คือคือคือสี
เปิดกล่องมามันตกใจเลยนะมันสวยเกิน
อ่าสีสีใหม่ที่เข้ามาอย่างเงี้ยสองสีเนี่ย อ่ ยังมีมาไม่เยอะมากนะคะใน
มาแค่สิบกว่าลังมาก็ประมาณเก้าสิบตัวเองสีละเก้าสิบตัวเอง
อ่าใช่ คือคือหนูจะแจ้งก่อนนะว่าสีสีสองสีเนี้ยล็อตใหม่ที่เข้ามาก็มาไม่เยอะนะคะ
อืมก็ถ้ามันหมดก็ถ้าใครชอบก็รอนู่นน่ะยาวๆเลย
รออีกค่ะ
แต่ถ้าใครเห็นแล้วแบบโดนเฮ้ยต้องรีบซื้อก็ก็ลองทักมาถามดูแล้วกันว่าเหลือหรือเปล่า
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าลูกค้าแบบเอ้ยต้องอยากอยากไปลองดูก่อน
แต่ อ่าไม่ใช่เอ้ยไม่รู้ว่าเดี๋ยวเอาชัวร์ก่อนเว้ยตัวต้องหกพันกว่าเฮ้ยจะดีเปล่าก็
อยากไปลองดูก่อน อ่า หกพันเจ็ดพันอะไรเงี้ยไปลองดูหน้าร้านได้นะคะ
อ่าเซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งโซนแฟชั่นพลัสนะครับ
นิวโมดมิวสิกจ้า
อ่า ราคาก็ หกพันสองร้อยห้าสิบ ตัวกระเป๋าแถมอย่างหนาด้วย หนาสิบสองมิลคือแบบว่าตกจากตึกสิบสองชั้นน่ะแตกไหมแตกเนาะ
อ่า แตกสิ
<laughs> เออก็ก็หนาสิบสองมิลแบบหนาตึบเลย
<laughs> หน้าร้านมันมีนี้
สำหรับอ่าไม่เป็นไรออนไลน์ไง
อ่าสำหรับออนไลน์
ตัวแถมของเราหน้าร้านก็แล้วแต่ว่าของแถมเขาจะมีแบบไหน
อ่า อ่าใช่ค่ะก็คือหน้าร้านก็คือ
อ่า
ยกเว้นหน้าร้านกับอ่าออนไลน์นะคะกระเป๋าจะต่างกันนิดหน่อยนะคะอันนี้หนูแจ้งนะตรงนี้ก่อนนะคะจะได้ไม่มีดราม่ากันเนาะ
อ่า มีกระเป๋ามี capo มี pick มีที่เก็บ pick pickguard กันรอยแต่ผมว่าสีถ้าสีนี้นะถ้าใครจะแปะ pickguard ผมว่าอย่าแปะเลยว่ะแม่งสวยมากเลยอ่ะมันสวย
สี สีนี้ก็สวยเนี่ย
แม่งสวยเกินอ่ะสีฟ้าไม่โฆษณาสีฟ้าเลยน่าสงสารจังเลยอ่ะโอ้ยสงสารอ่ะสวยสวยสวยใครชอบก็สวยนะครับอ่ะสวยพอยัง
เออ เออสีนี้ก็สวย
ชอบจังเลยสีฟ้าเนี่ย
ประชด เหมือนประชดหนูน่ะ
เออ
ทำไงอ่ะ
ผมชอบสีนี้ครับแต่น้องโบเขาชอบสีฟ้าผมก็งงเหมือนกันเออมันมันชอบคนละแบบแล้วกันนะแต่ว่า
เออคนเราชอบไม่เหมือนกันน่ะ
สีเดิม standard ที่ผมทำมาอยู่เนี่ยมันีก็ผมก็ยังสั่งมาปกติโบโชบ้างยัง
ก็ม โชว์โชว์เดี๋ยว
แต่สีขายดีของรุ่นนี้เลยนะคือสีนี้
สีนี้สีนี้
มันคือตัวขายดีของผมเลย
แต่ว่าแต่ว่าใจหนูก็ยังมาสีนี้นะ
เออใช่ส่วนตัวนี่นี่อันนี้คือสีขายดีมันจะออกแนวจะดำก็ไม่ดำจะเป็นควันบุหรี่
สี สีเทาควันบุหรี่
อ่าอันนี้คือสีขายดีนะครับมี armrest เหมือนเดิมยังมีการเจ็บเหมือนเดิม fret ก็ยังลบคมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยสาย ดับเบิลยู โอ อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิม
เดิม
สายอ้าวไม่ได้ตั้งสาย
คือสเปคงานสเปคอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะแต่แค่ต่าง
เหมือนเดิมก็ลองไม่เหมือนเดิมดูสิ
แค่เพิ่มเติมมาคือสีสองสีที่เพิ่มเติมเข้ามาแค่นั้นเอง
อืม คือไม่ได้สักจะขายอย่างเดียวไงมัน บางทีมันต้องมีแบบ feedback กลับมาด้วยที่มันในทางที่ดีถ้าทางที่ไม่ดีผมก็ไม่เอามา
ใช่
เพราะว่าโอ้ไม่โม้ดีกว่าเดี๋ยวยังไงก็ถ้าสนใจก็สั่ง add ไลน์แล้วกันหรือว่าทักเพจกันแล้วกันหรือไม่ก็ ไม่สะดวกทักอะไรทั้งสิ้นอ่ะอยาก walk in ไปที่ร้านก็ก็ไปนะครับ
ก็สามารถไปสั่งซื้อในหน้าร้านได้นะคะหรือลูกค้าไม่สะดวกหรืออยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกอ่าทางเพจหรือทางไลน์แอดของทางร้านก็สามารถในช่องทาง
อืม
Shopee ได้นะคะหรือในช่องทาง Lazada ของทางร้านได้เลย
อ่าหรือใครที่เห็นคลิปนี้แล้วแบบว่าเฮ้ยพี่ตอนนี้เหลือสีอะไรบ้างอ่ะส่งรูปให้ดูหน่อยก็ก็ขอรูปอัปเดตปัจจุบันแล้วกันสีตอนนี้ เบื้องต้นในคลิปนี้มีห้าสีแต่ว่าถ้าหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะเหลือสองสีสามสียังไงก็ลองดูแล้วกัน
ก็ลองทักสอบถามเข้ามาก่อนนะคะเพราะว่าสีใหม่สองตัวเนี้ยอ่ะหนูแจ้งก่อนว่าสีมาเข้ามาไม่เยอะนะคะ
มันน้อยนะครับ
แต่ว่าก็สีสีสีเดิมที่มันมีก็มา มาเท่าไหร่นะพี่มด
ก็ก็มีมีมีปกติมีเยอะอยู่ตู้คอนเทนเนอร์นึงอ่ะกี่ตัวละพันกว่าตัว
ก็มีพอมีอยู่เนาะ อ่า
<laughs> แต่ว่ามันจะอยู่ถึงเดือนหรือเปล่านะครับ ก็
ก็ลองทักสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ลองถามแล้วกัน อ่ะมันเพราะส่วนใหญ่เนี่ยมันมาพันมันมาตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งพันกว่าตัวก็จริงแต่ว่าอยู่เต็มที่ก็ไม่เกินสองเดือนนะครับพันกว่าตัวขายหมดนะครับ
แต่ละสีด้วยนะคะ
อืม อ่า โอเค ไปก่อน
ไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปนะโอเคสวัสดีครับสวัสดี